สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 68 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่อง พระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 68 กันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 30 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 13นะท่านเป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 15 เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนของท่าน รายการที่ 27 นะคะ ก็เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีให้ครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้ค่ะท่านหมายเลข1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะท่านของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บอยู่นะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะท่านปี 35 นะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เนื้อทองฝาบาทนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดเจ้าสัว2รายการนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กค่ะท่าน นี่ค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านท่านมั่นใจได้เลยนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันกันไปค่ะ ให้ท่านได้เช่าบูชาหาการเก็บกันนะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ชุดนี้ที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 600 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อทองฝาบาทนะคะ ท่านดูนะคะ องค์งามค่ะนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะ หรือเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะท่านพร้อมกล่องนะคะ ท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ องค์พระที่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ค่ะท่าน ฉะนั้นวันนี้ไม่ควรให้ปล่อยหลุดมือนะคะ จะหากันยากแล้วนะท่าน 1 ชุดเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านดูนะด้านหลังนะคะ ต่อโค้ดด้วยค่ะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ ได้ลาภผลพูนทวีนะคะ เหรียญเจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ชุดนี้แบ่งปันกันไปนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ เปิดให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเกษมนะคะ วันนี้ขอนำมาแบ่งปันอีก1รายการนะคะ หลวงพ่อเกษมค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ เหรียญนี้นะคะเรียกกันว่าเป็นกิ่งไผ่สวัสดีนะคะท่านเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเช่นกันค่ะครบรอบนะคะ1ปีนะคะศาลเจ้าแม่สุชาดานะคะเป็นเหรียญเมื่อปี18ค่ะเป็นกิ่งไผ่นะคะท่านจะได้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่านดูนะคะหน้าเหรียญท่านสวยมากๆค่ะดูมุมไหนก็สวยนะคะท่านดูจมูกโด่งนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะท่านใดรับนะคะวันนี้ปล่อยเลยนะคะรายการนี้ที่400บาทเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยของท่านมีเพียงแค่1รายการนะคะแบ่งปันกันไปค่ะให้เช่าให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตพิมพ์ปลดหนี้ค่ะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็น3ไตรมาส2521ถึง2523ค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะองค์งามค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมเลยนะคะท่านสังเกตค่ะใต้ฐานฝังตะกรุด2ดอกนะคะดอกเต็มเลยนะคะท่าน นี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะเป็นเนื้อผงเกสรค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปค่ะไม่ช้านะคะ วันนี้ไม่รอช้าค่ะท่าน400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะท่าน วันนี้นะคะให้ทันกันนะคะแบ่งปันให้กับคนท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะคะปลดหนี้ค่ะท่าน หลังยันนะนะคะ400เท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่4นะคะวันนี้นะคะรายการที่4ค่ะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะท่านดูนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นสิงห์โคจสีของท่านค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านได้รับสิ่งไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะท่าน งดงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวท่านแกะสลักด้วยงานฝีมือนะคะองค์นี้นะคะโคจสีค่ะปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้ค่ะเป็นปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นจัมโบ้นะคะรุ่นที่2ค่ะใต้ฐานฝังตะกรุด2ดอกนะคะ วันนี้ท่านใดไว้นะคะย่อมได้ไปค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาปลดหนี้ค่ะท่านองค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบมาให้กับคุณท่านแล้วนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมนะคะองค์ท่านพิมพ์ปลดหนี้ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะรายการนี้ที่400 บาทค่ะ400 บาทค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข7ของท่านเป็นรูปหล่อลอยองค์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตัวองค์พระนะคะท่านเป็นทองเหลืองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะท่านอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ หากวันนี้ท่านสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะท่าน มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะพอลดได้นะคะหากท่านสนใจหลายองค์นะคะยังไงโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขของท่านพระครูวิมลคุณากรนะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ หน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยทุกท่านเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้ค่ะท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมพร้อมหูห่วงเลยนะคะ สวยงามมากค่ะท่านรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธารายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่านองค์นี้นะคะ ท่านดูนะคะเป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะหน้าเหรียญนะท่านเก่าตามสภาพปีเลยนะคะท่านใดตาไวตาถึงวันนี้นะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะไม่ควรปล่อยให้หลุดนะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันสีนะคะท่านหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะรายการนี้400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะวันนี้ไปไวนะท่านไม่รอช้านะคะพระ มี30รายการนะคะท่านสนใจหมายเลขไหนแจ้งได้ค่ะ ถัดมาค่ะท่านมาเป็นนะคะเป็นเหรียญนั่งพานค่ะชนะมารนะคะท่านของหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้ค่ะท่านเนื้อปากกานะคะ เหรียญชนะมารนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะท่านเหรียญนี้ท่านเก็บได้ ยาวๆนานๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านนะคะท่านเหรียญงามมากๆค่ะปี37นะคะอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมคงคาค่ะวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะท่านดูนะคะหน้าเหรียญงามมากๆค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่านเนื้อทองฝาบาทนะคะ รุ่นนี้เป็นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ องค์นี้ท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบลงยาให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้นะคะ หนูยินดีมากๆค่ะท่านนี่ค่ะปี 32 นะคะลังหนูค่ะปล่อยเลยนะคะ แค่เลี่ยมกรอบก็ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่าน แบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 วันนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเกษมเช่นกันค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะท่านดูนะคะ เส้นสายฝนวิ่งเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะท่านดูนะคะ ดวงตานะคะ เลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ องค์นี้ปล่อยกันไปนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะท่านอยากเช่าบูชาในวันนี้นะคะ แบ่งปันกันไปให้ได้รับชมให้ชมกันนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 วันนี้นะคะ เป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะท่าน ท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์นะคะ อยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากค่ะ ท่านดูด้านหลังนะคะ พระคำข้าวนะคะ องค์เนื้อพระนะคะท่านจะออกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะพระคำหมากนะคะ เนื้อเป็นพระเนื้อผงนะคะ ออกสีขาวสวยบริสุทธิ์ของท่าน อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ พระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำรับคู่ไปเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันกันไปค่ะท่านที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 วันนี้นะคะ เป็นแหวกม่านของหลวงพ่อกวยค่ะท่านชุตินุทโรนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ เก่าเดิมมากๆค่ะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมเก็บรักษาผิวให้กับคุณท่านเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะท่านเป็นเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะน่าเก็บน่าเช่าบูชาหากันมากๆค่ะท่าน ด้านหลังก็จะมีรูปภาพของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทให้ท่านได้เช่าบูชาหาได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 วันนี้ของท่านเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ เนื้อผงคุกรักนะคะท่านเนี่ยค่ะ คราบทองนะคะ ติดอยู่ในองค์เนื้อพระนะคะท่านเป็นเนื้อผงคุกรักนะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันกันไปค่ะที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่หลิวของท่านอายุท่าน85ปีนะคะ เหรียญหลวงปู่หลิวนะคะท่านเป็นเนื้อกะไหล่เงินนะคะ เหรียญเก่างามมากๆของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะเหรียญพ่อหลิวท่านใดศรัทธาพร้อมเก็บพร้อมรับนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนค่ะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะเหรียญพ่อหลิวนะคะพร้อมห่วงพร้อมกรอบลงยาของท่านลายไทยงดงามค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะหมายเลข17วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมของท่านเนื้ออัลปากานะคะอายุท่าน77ปีค่ะ เหรียญพ่อคงนะคะท่านดูนะคะดวงตาน้องท่านเห็นเป็นหยดน้ำท่านชัดนะคะเส้นสายฝนนะคะท่านเส้นตรงหน้าผากนะคะจมูกท่านโด่งค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการนี้ท่านได้ไปพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะด้านหลังเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีค่ะองค์นี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะท่านองค์นี้นะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระกันค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านรายการนี้นะคะ สวยมากๆของท่านเหรียญงามนะคะดูมุมไหนก็สวยค่ะเป็นเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะท่านนี่ค่ะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมไว้นะคะท่านใดนะคะพร้อมรับศรัทธานะคะท่าน นี่ค่ะ วันนี้แบ่งปันนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาหาได้เก็บกันนะคะ เป็นเหรียญพระพราน้องท่านเหรียญพระพานะคะรายการนี้สุสานไตรรักษ์ค่ะเป็นปี17นะคะองค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะเหรียญพ่อเกษมนะคะขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่าน450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงของท่าน องค์นี้หนูไม่ทราบกรุที่แน่ชัดนะท่าน เลี่ยมเก่ามากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ ท่านใดพอรู้จักให้ข้อมูลให้ความรู้แก่หนูได้เลยนะคะองค์นี้หนูเห็นเป็นองค์เก่ามากๆหนูก็เลยนำมาปล่อยแบ่งปันพี่ๆนะคะทางช่องปัญญากันค่ะด้านในนะคะท่านดูนะคะจะถักลวดเดิมค่ะท่าน เป็นลวดเก่านะคะท่านในองค์พระนะคะแล้วก็จะอยู่ในเลี่ยมอีกทีค่ะ ท่านใดนะคะอยากเช่าบูชาเก็บศึกษาเก็บสะสมวันนี้ปล่อยเลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทของท่านวันนี้ให้ทันกันนะคะไม่รอช้านะคะท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ เลข20วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะท่านหลวงพ่อเงินนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ สวยมากๆนะคะ องค์นี้ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านเป็นกรอบแข็งแรงด้วยนะคะ เป็นกรอบเงินเก่าผสมค่ะ ที่ท่านเลี่ยมให้กับคุณท่านหนาๆเลยนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะท่าน ปี 2518 นะคะ วันนี้แบ่งปันกันไปค่ะ ท่านใดอยากเช่าบูชาหานะคะ อยากเก็บนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 วันนี้นะท่านเป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 03 ค่ะ เป็นปีที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะยังไม่มีถือว่าพลาดท่าน น่าเก็บเหรียญนี้กันค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ หน้าเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ ท่านเก็บองค์นี้ได้นานๆเก็บได้ยาวๆเลยนะคะ ท่าน องค์นี้นะคะสวยค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะเหรียญพ่อแดงวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ ให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่านองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อว่านค่ะ หลวงพ่อทวดองค์นี้น่าจะเป็นวัดพระโคะนะคะท่านจังหวัดปัตตานีนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่านที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23วันนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่ขออภัยด้วยนะท่านปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ เนื้อผงคุกรักนะคะท่านปิดตาพ่อแก้วค่ะ เดี๋ยวท่านอยู่ในเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบค่ะท่าน องค์เก่าองค์งามเลยนะคะ ปิดตาพ่อแก้วค่ะ ท่านใดนะคะ อยากเช่าบูชาหาอยากเก็บไว้นะคะ วันนี้น้องขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทวันนี้ไม่รอช้านะคะ ท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่24ค่ะ หมายเลข24วันนี้นะคะ เป็นเจ้าสัวนะคะท่านองค์นี้นะคะ เจ้าสัวค่ะ เป็นเจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะท่านเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ทองเหลืองนะท่านเจ้าสัวนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ท่านใดศรัทธาสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะท่านโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ สนใจหลายองค์ตั้งแต่2องค์ขึ้นไปมีราคาพิเศษให้ค่ะท่าน พอลดได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะ รายการนี้เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่25ค่ะ หมายเลข25วันนี้ของท่านเป็นแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ แหวกมาท่านดูนะคะ เส้นนะคะท่าน เนื้อองค์พระท่านเก่ามากๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บหน้าหามากๆค่ะท่าน ด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ องค์นี้ท่านใดอยากเก็บศึกษาไว้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะท่านพร้อมรับเลยนะคะ ส่งให้ฟรีค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะ หากสนใจหลายองค์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ รายการไหนยังอยู่นะท่านรับส่วนลดไปเลย พร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 26 ค่ะ หมายเลข 26 วันนี้นะท่านเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ มีทั้งหมด 6 องค์ด้วยกันค่ะท่านอยู่ในชุดเลี่ยมนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เลี่ยมให้กับคุณท่าน3หัวห่วงเลยนะท่าน มีทั้งหมด 6 องค์ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ ปิดแล้วปิดเลยค่ะ องค์นี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 450 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 27 ค่ะ หมายเลข 27 วันนี้นะคะ เป็นชุดชานหมากของท่านมีเหรียญนะคะ เหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมนะคะ แล้วก็รูปภาพเก่าของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญงามค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ปี 18 ค่ะ หน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะ มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ หากันยากแล้วนะคะ ปิดแล้วปิดเลยนะคะท่านองค์นี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะท่านนี่ค่ะ ด้านหลังเหรียญมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ ชุดนี้ท่านใดศรัทธาขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งค่ะท่าน ได้รับถึง2องค์เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 28 ค่ะ หมายเลข 28 รายการนี้เป็นพระสมเด็จน้องท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ อกท่านเต็มนะคะท่านฐานท่านเต็มไม่บิ่นไม่หักนะคะ องค์นี้สวยสภาพ สมบูรณ์นะคะท่านองค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันกันไปนะท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่29ค่ะ หมายเลข 29 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระของรัชกาลที่9น้องท่าน หากันยากนะคะ ด้านหลังค่ะอยู่ในชุดเลี่ยมน้องท่านเป็นเลี่ยมเงินผสมน้องท่านเลี่ยมเงินเก่านะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับปล่อยเลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 30 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยองค์นี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ท่านใดอยากได้พระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะท่าน องค์นี้นะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ท่านดูนะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่านจะเห็นนะคะท่าน นี่ค่ะ เนื้อองค์พระนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะท่านเลี่ยม กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านเก็บได้นานๆเลยนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวองค์พระจะแตกจะหันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะท่าน เนื้อไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ เก็บได้เก็บดูแลรักษาได้ยาวๆเลยค่ะท่าน องค์นี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ